อยากให้สื่อมวลชนอยากให้ประชาชนที่ฟังอยู่ช่วยกันกดดันรัฐบาลชุดใหม่ครับเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเราได้10,000อะ ได้ทุกคนด้วย แต่นี่คนที่เดือดร้อนเยียวยาเราได้5,000เราได้แค่บ้านละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ
พรรคประชาชน
เปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญ
ออกมาเรียกร้องให
ต่อบ้านเรามาก
้รัฐบาล
กระทบเขา
มีการเปิดด่านชายแดนไทยและกัมพูชา
นำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านแต่เราขาย
อ้างปัญหาเดือดร้อนของประชาชน
เรากระทบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร
สบายดีสวัสดีครับทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทั้งเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ
จริงๆแล้วช่องบกกับตรงนี้ไม่ได้ใกล้กันเลย ครับเปิดด่านได้
6 โมงเช้าทักทายทุกท่านนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย
คำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้อง
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนตั้งแต่ที่รัฐบาลอนุทิน
การค้า ต่อปีที่เรา
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32ของประเทศไทย
ได้อยู่ ที่ไม่มีอะไรเยียวยาเขาเลย แล้วเยียวยามาล่าสุดที่
อันนี้คือล่าสุดนะครับ
อนุมัติ 5,000 บาทต่อครอบครัว
พรรคประชาชนก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดด่าน
คนอาจจะมี8 คน9คน
เดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนะครับทุกท่าน
3เดือนแค่ 5,000บาท อยากให้ สื่อ
ท่านไหนเห็นด้วยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็น
กดดัน ใหม่ครับเพราะว่า ดิจิทัล อยากให้สื่อมวลชนอยากให้ประชาชนที่ฟังอยู่ช่วยกันกดดันรัฐบาลชุดใหม่ครับเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเราได้10,000อะ ได้ทุกคนด้วย แต่นี่คนที่เดือดร้อนเยียวยาเราได้5,000เราได้แค่บ้านละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุดปิดด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่ากระทบเขาเนาะ เรานำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณ30,000 ล้านแต่เราขายให้เขาเนี่ย140,000เรากระทบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเนี่ยก็จริงๆแล้วช่องบกกับตรงนี้ไม่ได้ใกล้กันเลย ครับเปิดด่านได้ครับ ผมมีเรื่องฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ครับท่านจิรัตน์ฝาก
คืออาจจะฝากถึงรัฐบาลใหม่เนาะว่า สิ่งที่มันสำคัญ ก่อนคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนอ่ะเราเสียดุลการค้า 140,000 ล้าน ต่อปีที่
เราได้
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือท่าทีของพรรคประชาชนที่โหวตให้
เราได้อยู่จากกัมพูชาไปโดย
ท่านอนุทินเป็นรัฐบาล แล้วก็ออกมาเรียกร้องให้มีการเปิดด่าน อ้างประชาชนเนี่ยเดือดร้อน นะครับ สำหรับข่าวนี้พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับท่ามกลางสถานการณ์ไทยและกัมพูชาเนี่ย ยังตกลงกันไม่ได้ เปิดด่านตอนนี้เหมาะสมหรือไม่ แล้วใครได้ประโยชน์ถ้าเปิดด่านนี้ประชาชนหรือนักการเมืองนะครับ หรือ มีอีกข่าวหนึ่งนะครับทุกท่านมาดูท่าทีนะครับ ท่าทีท่านแม่ทัพภาคที่2หรือว่าทหารไทยอยู่ใน หรือว่าฝ่ายความมั่นคงนะครับที่มีอำนาจเรื่องชายแดนตอนนี้ ก็มีท่าทีนะครับว่าจะไม่มีการเปิดด่าน เพราะว่ามีสสพรรคประชาชนเนี่ยลงพื้นที่ ก็คือประมาณว่าแสดงให้สื่อให้ทหารเนี่ยเปิดด่าน แต่ท่านแม่ทัพบอกว่ายังไม่เปิดนะครับ รอให้ สถานการณ์เนี่ย ดีกว่านี้ก่อนนะครับ หรืออาจจะรอจนกว่าท่านจะเกษียณ ค่อยว่ากันนะครับ ทั้งฝ่ายทหารไทย ฝ่ายรัฐบาล ก็ต้องเรียกว่ารัฐบาลนะครับ เพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาเรียกร้องให้ เขาโหวตให้คุณอนุทินนะครับ ความคิดเห็นยังไม่ตรงกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตรงกัน แล้วถ้าจะมีการเปิดด่านเนี่ย คือ ไทยจะต้องเป็นคนเปิดก่อนหรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดก่อนนี่เสียฟอร์มนะ เสียฟอร์ม เพราะว่า เขมรเนี่ยนะครับ มีปัญหานะครับ เปิดก่อนยิงก่อน ทำให้ทหารไทยประชาชนไทยเนี่ย เสียชีวิตนะครับ ขาขาด เหยียบกับระเบิดนะครับ การที่จะเปิดด่านเนี่ย มันรู้สึกว่าผมว่าต้องมีพี่น้อง คนไทยจำนวนมากนะครับ น่าจะเห็นต่างกันก็เยอะนะครับสำหรับเรื่องนี้ แล้วมีข่าวว่า พรรคประชาชนเนี่ยนะครับ กับพรรคภูมิใจไทย เห็นเขาบอกว่าจะมีการยุบสภา อันนี้คือคุณเทพไทเสนาพงศ์นะครับว่ามีการฟันธงนะฮะ คุณเทพไทเสนาพงศ์บอกว่ารัฐบาลคุณอนุทินอยู่ไม่ถึง 4 เดือน จะมีการยุบสภา ถ้าทุกอย่างลงตัวนะครับ คุณอนุทินก็พยายามที่จะทำให้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยลงตัว ในช่วง 4 เดือน ถ้าจะมีการเปิดด่านนะครับ ถ้าไทยเปิดด่านก่อนเนี่ย FC คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ไทยเนี่ยจะดูอ่อนแอหรือว่าดูได้เปรียบ หรือยังไงนะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะฮะ เพราะเขมรเขาบอกว่า ไทยต้องเปิดก่อนตั้งแต่ช่วงที่มีปัญหากันนะครับ ที่ฮุนมาเนตเคยพูดไว้บอกว่าไทยจะต้องเปิดด่านก่อน และเขมรก็จะเปิดตาม ถ้าเราไปเปิดด่านก่อนเขาแสดงว่าเรายังเดินตามเกมเขา เราไม่ได้เปรียบเขานะครับ คือผมว่าการเปิดด่านนะ อันนี้คือพูดกลางๆนะครับว่า มันก็ ต้องเปิดกันอยู่แล้วนะครับ ในอนาคตนะครับ มันขึ้นอยู่ว่าความเหมาะสมตอนนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ ปัญหาช่องอานม้าก็ยังไม่ชัดเจน แถวอีสานใต้นะครับ ยิ่งมาทางสระแก้ว บ้านหนองจานนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจน ถ้าเปิดด่านตอนนี้ทุกอย่างที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่มีใคร ได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบหรือยังไงนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคน บรรดานักการเมืองเนี่ยเขาก็จะอ้างประชาชนนะครับ ประชาชนนี้เสียผลประโยชน์ ประชาชนนี้เดือดร้อน แต่พอเวลาเปิดด่านปุ๊บนะฮะบรรดาพวกนักการเมืองที่ลงทุนอยู่ในกัมพูชาเนี่ย อาจจะได้เปรียบมากกว่าประชาชนหรือไม่นะครับตัวนี้ก็น่าคิดนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้ามีการฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างไทยและกัมพูชา เพราะว่าตอนนี้คือ เห็นเขาจะมีการนัดประชุมกันเนี่ยครับฝ่ายไทยนะครับ ตัวแทนของรัฐบาลคุณอนุทิน แล้วก็ฝ่ายกัมพูชาเขาจะนัดเจอกันที่เกาะกงนะครับ คุยกันเรื่องปัญหาไทยและกัมพูชาจะถกเถียงกันยังไง จะมีข้อเสนออะไรอีกไหมนะครับสำหรับฝ่ายกัมพูชา เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแต่ข้อเสนอดีๆทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งไทยและกัมพูชา แต่มันก็ไม่สามารถบรรลุ ข้อตกลงได้ เนื่องจากว่าเป็นรัฐบาลของเพื่อไทยเขมรเขาก็พูดแล้วว่าเขาจะไม่ทำให้ เอาง่ายคือเขาไม่ถูกกันกับตระกูลชินวัตรนะครับ ไม่ว่าจะเจรจาจะประชุมจะเสนอข้อไหนก็แล้ว แต่ถ้ายังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยอยู่ ฮุนเซนมันไม่คุยทุกอย่างมันก็ล้ม ละเมิดข้อตกลงตั้งแต่ไหนมานะครับ มารอลุ้นดูนะครับว่า ในยุคคุณอนุทินเนี่ย เขมรจะให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะดีหรือไม่ดี นะครับ ตัวนี้พูดกลางๆนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ในช่วงเวลา 4 เดือน รัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญนี้ทันไหมนะฮะนี่คือตามข้อตกลง กับ พรรคประชาชนยุบสภาใน 4 เดือน นะครับ ไหนจะแก้ปัญหาชายแดนนะฮะ นี่คือข้อสำคัญนะครับ ยังไงก็ฝากแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับ ทุกท่าน ท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทย ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ